ใครครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมสอนหานักเตะหนึ่งคนครับที่ตำแหน่งกองหลังโคตรจะดีครับเกมรับโคตรดีเลยฮะจะเป็นใครแล้วราคาเท่าไหร่ครับโคตรจะถูกฮะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆไปเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ
I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Give me something to hold on to, to hold on to. Give me something to hold on to, to hold on to. To hold on to, to hold on to, to hold on.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ